เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ย้ายไปอยู่บ้านแฟน พร้อมกับน้องหมาของเธอ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับผมขอใช้นามสมมุติแทนผู้หญิงคนนี้ว่าคุณบีแล้วกัน ตัวคุณบีเนี่ยเป็น ผู้หญิงที่ใช้ชีวิต อาศัยอยู่หอเพียงลำพังครับ แต่ก็มีแฟนอยู่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็คบกันมาค่อนข้างนานแล้ว ตัวคุณบีเนี่ย เลี้ยงหมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยหนึ่งตัว จนวันหนึ่งคุณบีกับแฟนครับคุยกันและตัดสินใจว่า โอเคจะย้ายไปอยู่บ้านแฟนละถือว่าอยู่ด้วยกัน ก็จะได้ประหยัดค่าหอด้วย ก็จัดแจงเก็บข้าวเก็บของทุกอย่างเรียบร้อยครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านแฟน แล้วก็พาน้องหมาไปด้วย ก็หลังจากที่ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านแฟนเสร็จเรียบร้อยครับก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับ แฮปปี้อยู่กับแฟน2คนก็จะมีนานๆทีที่แม่แฟนจะมาเที่ยวหาบ้าง ซึ่งทางญาติของคุณบีครับก็รับรู้นะครับว่าไปอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะถือว่าคบกันมานานแล้วก็ ครอบครัวของทั้งสองฝั่งก็รู้จักกันดีครับเคยมาพบปะกันหลายครั้งแล้ว จุดเริ่มต้นของเรื่องมันอยู่ที่ว่าน้องหมาของคุณบีเนี่ยครับ มันจะมีพฤติกรรมแปลกๆครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่บ้านของแฟน คือเดิมทีตอนที่เธอ เลี้ยงไว้ที่หอเนี่ยครับ เจ้าน้องหมาเนี่ยมันก็จะ ให้ความสนใจกับทุกอย่างนะครับตามนิสัยของมันไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง เสียงแมวเสียงรถ หรือว่าเสียงต่างๆครับเวลาอยู่ในห้องหรือเห็นเงาใครเดินผ่าน มันก็จะสนใจตลอดครับ แต่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเห่าเท่าไหร่ พอได้ย้ายมาอยู่บ้านแฟนครับมันก็จะมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งครับ คือมันชอบไปยืนมองที่หน้าห้องของคุณแม่แฟนครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปมองอะไร ตอนแรกๆตัวคุณบีครับก็คิดว่าเอ๊ะมันคงจะ ไปมองแมลงมองจิ้งจกมองผีเสื้ออะไรตามประสาของมันครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร จนผ่านไปนานเข้านานเข้า เจ้าน้องหมาเนี่ย มันก็มามองอยู่ตลอดนะครับ บางวันก็มามองตอนเช้าบางวันก็มามองตอนกลางคืน หรือบางทีไม่มีใครอยู่ห้องคุณแม่ไม่ได้อยู่ห้องครับ มันก็มามองครับ หรือบางที ห้องเนี้ยถูกปิดประตู มันก็ยังมองอยู่ดีครับ จนตัวคุณบีเองเนี่ย ตอนแรกจากที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับก็พอบางวันได้อยู่คนเดียว แล้วก็แทนที่ว่าน้องหมาจะเข้ามาเล่นกับเราแต่ปรากฏว่าตัวน้องหมาเนี่ยก็จะชอบไปยืนจ้องที่ประตูยืนจ้องที่ห้องนี้ มันเลยทำให้ตัวคุณบีเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีครับ แล้วพอมีโอกาสได้สังเกตดูจริงๆเนี่ยบางครั้งที่ประตูห้องถูกเปิดไว้นะครับ ตัวน้องหมามันมองเข้าไปในห้องเนี่ยมันก็จะจ้องจุดจุดเดียว ซึ่งคุณบีบอกว่ามันเป็นระดับที่น้องหมาเนี่ยมองเหมือนมองคนนะครับ คือเขาไม่ได้มองตรงไปไม่ได้หันซ้ายหันขวา เขาจะแหงนหน้ามองอยู่จุดจุดเดียวเหมือนกำลังมองหน้าคนหรือมองหน้าใครสักคน ตัวคุณบีเองเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้ครับไปบอกให้แฟนตัวเองฟัง แต่ตัวแฟนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ ก็เลยบอกว่ามันอาจจะชอบกลิ่นของห้องนี้หรือเปล่าชอบบรรยากาศห้องนี้หรือว่าชอบดูแมลงชอบดูอะไรหรือเปล่า อย่าไปคิดมากเลย พอได้ยินแบบนั้นตัวคุณบีก็ ไม่รู้จะพูดไงครับก็โอเคถือว่าปล่อยผ่านไปแล้วกัน จนเรื่องราวมันผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ เหตุการณ์มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับก็บางวันน้องหมาก็ไปมองบ้างบางวันก็ไม่ได้มองครับไม่ได้มองทุกวันขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่าบ่อย บ่อยจนตัวคุณบีเองเนี่ยรู้สึกได้เลยครับว่ามันผิดปกติ จนถึงวันหนึ่งครับเป็นวันเกิดของตัวคุณบีครับ ก็มีโอกาสได้ไปทำบุญ ที่วัดแห่งหนึ่งครับ คุณบีที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้ครับก็เอาเรื่องนี้ ไปเล่าให้พระท่านฟัง พอพระท่านฟังเรื่องราวทั้งหมดเสร็จครับ ท่านก็บอกว่ามันมีจริงๆ เจ้าน้องหมาเนี่ย เขามองใครอยู่ แต่ใครคนนั้นน่ะ เขามาดี เขาไม่ได้มารบกวนอะไร ไม่ต้องกลัวไป พอได้ยินพระพูดแบบนี้ครับ ก็ต่อให้มาดีครับ คนที่มันกลัวมันก็กลัวครับคุณบีกลัวมากไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนหลังจากที่กลับจากทำบุญกับพระเสร็จครับคุณบีถึงได้พยายามคะยั้นคะยอถามแฟนครับ ว่าเธอพอจะรู้ไหมว่ามัน เรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ตัวเธอเองอะรู้สึกไม่แฮปปี้และกลัวสุดๆเลยถ้ามันยังต้องเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายตัวแฟนครับ ก็ยอมพูดออกมา บอกว่า คงจะเป็นพ่อของเขาเอง ที่เสียชีวิตไปเมื่อนานมาแล้ว พ่อของเขาครับเสียชีวิตอยู่ในบ้าน แล้วก็ตัวพ่อเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์มาก อาจจะมาชวนเล่นมาดู หรือว่าตัวน้องหมาเองก็อาจจะสัมผัสได้ถึงพ่อ หลังจากนั้นเองครับ ตัวคุณบีก็ กลับมาถึงบ้านพร้อมกับแฟน ก็เลยทำการไหว้พระแล้วก็ทำบุญให้พ่อยกใหญ่ จากนั้นก็กล่าวออกมาครับว่าตัวคุณบีเนี่ยกลัวนะที่เป็นแบบนี้ รวมถึงตัวแฟนของคุณบีครับก็พูด เปรยออกมาว่า แฟนกลัวไม่อยากให้ทำแบบนี้ หลังจากนั้นเองครับตัวน้องหมาก็ไม่ค่อยไปมองที่ห้องนี้อีกเลย ก็จะมีมองบ้างนะครับแต่เป็นแค่นานๆครั้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด